ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกและฟีเจอร์ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานทางทหารที่ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาไปชมเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ General Dynamics F-16 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นสุดยอดขององค์การพัฒนาในวิศวกรรมเครื่องบินรบสมัยใหม่ด้วยประวัติศาสตร์การใช้งานที่พิสูจน์ประสิทธิภาพมาอย่างยาวนาน F-16 ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถและความหลากหลายมากที่สุดในโลก โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดทั้งระบบภายใน เทคโนโลยีและความพร้อมในการรบแห่งอนาคต F สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงยึดโครงสร้างหลักเดิมของ Fighting Falcon ไว้แต่ได้เน้นการพัฒนาเพิ่มเติมในด้านความสามารถรอบด้าน ความคล่องตัวและการเอาตัวรอดในการรบการอัปเกรดห้องนักบินให้ทันสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Glass Cockpit ที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามภารกิจของนักบิน พร้อมระบบแสดงผล เอช ยู ดี แบบดิจิทัลที่ช่วยให้รับรู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลใหม่ช่วยให้ควบคุมเครื่องได้แม่นยำและตอบสนองได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพการบิน สิ่งที่โดดเด่นอีกจุดของรุ่นนี้คือถังเชื้อเพลิงแบบ conformal ที่ติดตั้งแนบกับลำตัวเครื่องบิน เพิ่มระยะบินโดยไม่ส่งผลต่อรูปทรงอากาศพลศาสตร์ และยังช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับระยะไกลติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และมีความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ในด้านพลังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ที่ได้รับการอัปเกรดสามารถสร้างแรงขับที่มากขึ้นโดยยังคงความทนทานไว้ ทำให้ F สิบหก ทำความเร็วได้มากกว่าแมทสองพร้อมการเร่งความเร็วที่รวดเร็วและประหยัดพลังงานรองรับทั้งภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย เช่นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขีปนาวุธนำวิถีและระบบรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยโครงสร้างที่รองรับอุปกรณ์ต่างๆอย่างยืดหยุ่น F สิบหก จึงสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายภารกิจ ด้านความปลอดภัยและการอยู่รอด F สิบหก ใหม่มีระบบเตือนภัยจากเรดาร์ระบบป้องกันตัวอัตโนมัติและระบบหลบหลีกภัยคุกคามที่ช่วยให้นักบินมีโอกาสรอดสูงขึ้น หมวกนักบินรุ่นใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอแสดงผลในหมวก เอช เอ็ม ดี ยังช่วยให้ควบคุมอาวุธได้เพียงแค่หันมองไปยังเป้าหมาย เพิ่มความแม่นยำและความรวดเร็วในการต่อสู้ระยะประชิดอีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพ การบำรุงรักษาก็ได้รับการพัฒนาให้รวดเร็วและประหยัดมากขึ้นด้วยระบบวิเคราะห์ข้อมูลล่วงหน้าและโครงสร้างแบบแยกส่วน ช่วยให้การเปลี่ยนอะไหล่และการเตรียมเครื่องในแต่ละภารกิจเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยรวมแล้ว F-16 ปี สองพันยี่สิบหก คือสมดุลที่ลงตัวระหว่างประสิทธิภาพดั้งเดิมและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วความแม่นยำและการใช้งานหลากหลายเหมาะสำหรับภารกิจทางทหารยุคใหม่ในทุกสภาพสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศการฝึกกับพันธมิตรหรือภารกิจรบจริง ขอบคุณที่รับชม MAS Auto Garage หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ เครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำนี่คือช่องที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป